งเนาะเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็วันนี้นะคะรวมทั้งสิ้นเนี่ยสามสิบชั่วโมงนะคะด้านของคุณเศรษฐาก็ยืนยันนะคะมีความพร้อมเต็มที่ไม่รู้สึกกังวลแต่อย่างใดยอมรับว่าเข้าสภาครั้งแรกก็มีความรู้สึกตื่นเต้นนะคะอันนี้เป็นครั้งแรกเลยเนาะเมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกเลยที่คุณเศรษฐาได้เข้าไปในรัฐสภานะคะก็
ครับผม
มีวาระสำคัญนะคะเร่งด่วนก็คือการที่ให้ครม.แถลงนโยบายต่อรัฐสภานะคะตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสองมีความยาวห้าสิบสองหน้านะคะก็แบ่งเป็นสามส่วนหลักด้วยกันก็คือนโยบายกรอบระยะสั้นนะคะก็ระบุว่ารัฐบาลมีความจำเป็นต้องกระตุ้นการใช้จ่ายให้เครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจนั้นกลับมาเติบโตอีกครั้งเร่งแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะของประชาชนอย่างเร่งด่วนและรวดเร็วทั้งนี้ก็ นโยบายเร่งด่วนทั้งสิ้นนะคะมีห้านโยบายก็คือเงินดิจิทัลวอลเล็ต
ครับผม
หนึ่งหมื่น บาทนะคะการแก้ปัญหาหนี้สินการลดค่าไฟก๊าซหุงต้มน้ำมันเชื้อเพลิงการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวและการแก้ไขปัญหาความเห็นต่างในรัฐธรรมนูญซึ่งนโยบายการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะก็ถูกบรรจุในร่างคำแถลงนโยบายเร่งด่วนนะคะระบุสาระสำคัญว่าการแก้ไขจะไม่แตะต้องหมวดพระมหากษัตริย์และรัฐบาลจะหารือแนวทางการทำประชามติในการแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไปค่ะส่วนกรอบระยะกลางและระยะยาวนั้นนะคะรัฐบาลก็จะเสริมขีดความสามารถให้กับประชาชนค่ะผ่านการสร้างรายได้ลดรายจ่ายแล้วก็สร้างโอกาสนะคะเพื่อที่จะลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับประชาชนคนไทยทุกคนสำหรับกรอบการอภิปรายนะคะก็ ใช้เวลาทั้งสิ้นสองวันสามสิบชั่วโมงนะคะก็แบ่งเป็นประธานรัฐสภาหนึ่งชั่วโมงคณะรัฐมนตรีสสฝ่ายรัฐบาลและสมาชิกวุฒิสภาฝ่ายละห้าชั่วโมงสสฝ่ายค้านสิบสี่ชั่วโมงนะคะก็เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้า
ครับผม
เก้านาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะเมื่อคืนนี้ก็สิ้นสุดเที่ยงคืนเลยวันนี้ก็เช่นกันนะคะก็
อืม
ก็อย่างที่บอกไปเนาะคุณเศรษฐาก็บอกว่าเข้าสภาครั้งแรกเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะสำหรับการแถลงนโยบายก็มีความพร้อมไม่มีเรื่องไหนที่น่ากังวลเพราะว่าเตรียมตัวมาอย่างดีนะคะได้มีการพูดคุยกันแล้วมีการแบ่งการทำงานกันอย่างชัดเจนแล้วก็พร้อมรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านส่วนนโยบายของกระทรวงการคลังก็ต้องช่วยกันดูนะคะรวมถึงกรณีที่สวเนี่ยมีความติดใจเรื่องเงิน
ครับ
ดิจิตอล Wallet นะคะ หนึ่งหมื่น บาทก็พร้อมที่จะชี้แจงในทุกคำถามเลยค่ะ
ครับผมเห็นเมื่อวานก่อนเข้าไปประชุมก็ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับคุณเศรษฐาเนาะ
อืมใช่ค่ะ
ไปไหว้พระสยามเทวาธิราชศาลตาศาลยายนะครับของที่บริเวณรัฐสภานะครับก็
ค่ะ
เสริมขวัญกำลังใจให้ตัวเองก่อนนะครับ
ค่ะ
คราวนี้มาดูกันต่อนะครับที่ ทาง ทางกระทรวงการคลังกันบ้างนะครับ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังเนาะเนื่องจากว่าในสมัยนี้เองเนี่ยคุณเศรษฐาควบตำแหน่งอีกตำแหน่งนึงคือเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง
ค่ะ
นะครับทีนี้ในส่วนของกระทรวงการคลังเองเนี่ยก็จะเป็นคุณจุลพันธ์นะครับที่มีการพูดถึงประเด็นซึ่งหลายคนให้ความสนใจมากๆก็คือ Digital Wallet นะครับที่จะมีการให้เงินเนี่ยหนึ่ง หนึ่งหมื่น บาทวงเงินเนี่ยนะครับเอาไปใช้เรื่องนี้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบอกว่านโยบาย Digital Wallet หลักคิดสำคัญคือการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงครอบคลุมทุกภูมิภาคและนโยบายดังกล่าว เป็นการวางรากฐานโครงสร้างพื้นฐานของเศรษฐกิจดิจิทัลให้กับประเทศไทยซึ่งจะสามารถนำเม็ดเงินหมุนเวียนได้ทั่วประเทศสร้างโครงสร้างพื้นฐานจนประเทศไทยสามารถเป็นผู้นำเศรษฐกิจดิจิทัลของโลกในอนาคตได้ ขณะที่คุณสิริกัญญาตันสกุลครับสสจากพรรคก้าวไกลนะครับก็มีการพูดถึงนโยบายของรัฐบาลด้วยเหมือนกันนะครับก็เป็นฝ่ายค้านนะครับทางคุณสิริกัญญาเนี่ยก็พูดถึงในเรื่องนี้บอกว่าคำแถลงนโยบายรัฐบาลที่ดีจะต้องเป็นเหมือน จี พี เอส บอกเป้าหมายว่า สี่ ปีเป้าหมายคืออะไรรัฐบาลจะเดินไปทางไหนด้วยวิธีการใดหากคำแถลงนโยบายคือ จี พี เอส ประเทศคงหลงทางมีแต่ความว่างเปล่านะครับอันนี้คุณไหมสิริกัญญาก็ มีการพูดถึงนโยบายว่าเนี่ยว่างเปล่าหรือเปล่านะครับทำไมมันไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้ นะครับก็เป็น สีสันเนาะเมื่อวานนี้นะเป็นความเข้มข้นของทั้งฝ่ายค้านและก็ทางฝ่ายรัฐบาลทางสสรัฐบาลด้วยนะครับที่มีการไปอภิปรายกัน เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยก็จะ มีการอภิปรายต่อเนื่องนะครับโดยไม่ได้มีการลงมตินะครับเป็นการอภิปรายตามรัฐธรรมนูญนะครับมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสองไม่มีการลงมติแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ แล้วก็อีกนโยบายหนึ่งนะคะที่เป็นที่สนใจอีกเช่นกันก็คือรัฐรัฐนโยบายของกระทรวงคมนาคมนะคะ
ครับผม
เรื่องนี้เนี่ยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็มีการออกมายืนยันนะคะว่าโครงการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายจะมีการดำเนินการต่อไปและนโยบายนี้ก็จะเริ่มทันทีนะคะโดยจะมีการ รวบรวมสัมปทานนะคะซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาในการดำเนินการประมาณหกเดือนนะคะทันทีที่หมายถึงก็คือต้องใช้เวลาในการดำเนินการก่อนประมาณหกเดือนนะคะ
ครับผม
ส่วนโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงที่เริ่มเส้นทางจากตลิ่งชันไปรังสิตจำนวนสิบสามสถานีสายสีม่วงจำนวนสิบหกสถานีนั้นก็จะมีการปรับราคา ยี่สิบ บาทตลอดเส้นทางนะคะพยายามที่จะเร่งผลักดันให้ใช้ได้ภายในสามเดือนเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะแล้วก็รถไฟสายสีเขียวนั้นก็เป็นความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานครก็จะต้องรอการตรวจสอบก่อนค่ะขณะที่รถไฟฟ้าสายสีส้มนะคะเนื่องจากเพิ่มเข้ามา เพิ่งที่จะเข้ามารับตำแหน่งนะคะก็ขอตรวจสอบในทุกมิติมิติของกฎหมายก็จะดำเนินการด้วยความโปร่งใสแล้วก็ยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญค่ะ
ครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนจับตามองเหมือนกันเพราะว่าหาเสียงเอาไว้นะครับ
อืม ค่ะ
อ่ะยี่สิบ ตลอดสาย ยี่สิบ บาทตลอดสายสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับที่กรุงเทพมหานครถึงแม้ว่าจะไม่ได้เชื่อมมาถึงภูมิภาคแต่ว่ามันก็จะเป็นหมุดหมายเป็นจุดหมายปลายทางถ้าหากว่าเราสามารถที่จะทำที่กรุงเทพได้พื้นที่อื่นหากมีการพัฒนาเนี่ยการเดินทางต่างๆมันก็สะดวกมากยิ่งขึ้นในราคาที่ทุกคนสามารถที่จะแบกรับได้นะครับก็ต้องมาดูกันว่าสามเดือนนะครับจะเป็นอย่างไรจะสามารถทำได้หรือไม่นะครับ
ค่ะ
มาดูกันต่อนะครับที่กระทรวง ดี อี เอส นะครับก็ยังคงเดินหน้าทำงานเกี่ยวกับการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างต่อเนื่องนะครับโดยคุณ ประเสริฐจันทรรวงทองครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเปิดเผยถึงกรณีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งเป็นปัญหาที่ใหญ่ของประเทศในขณะนี้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้ยกระดับการป้องกันและปราบปรามอย่างเข้มข้นเดิมทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี เอส นะครับมีศูนย์ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอยู่แล้วแต่หลังจากนี้จะมีการตั้งคณะ คณะอนุกรรมการนะครับในการป้องกันและปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ขึ้นโดยเฉพาะเพื่อติดตามและปราบปรามอาชญากรรมทางออนไลน์โดยจะดำเนินการหารือร่วมกับธนาคารสถาบันการเงินและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมรวมทั้งจะมีการประสานกับหน่วยงานต่างประเทศเนื่องจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ส่วนใหญ่ครับตั้งศูนย์ทำงานอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านนอกจากนี้อาจจะต้องดำเนินการแก้ไขกฎหมายอาญาเรื่องการฉ้อโกงซึ่งนโยบายเหล่านี้จะดำเนินการทันทีภายหลังเสร็จสิ้นการแถลงนโยบายจากรัฐบาลนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ทางกระทรวง ดี เอส ครับให้ความสนใจสำหรับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ
ค่ะต่อไปนะคะมาดูเกี่ยวกับข่าวดีเรื่องการทำงานกันบ้างนะคะมีการรับสมัครชายไทยค่ะวุฒิปวชปวสนะคะทำงานช่างที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะระยะเวลาการจ้างนะคะสามปีสามารถจะสมัครได้ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกันยายนนะคะจนถึงสาม จนถึงวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะโดยนายไพโรจน์โชติกเสถียรนะคะอธิบดีกรมการจัดหางานได้เปิดเผยว่ากรมการจัดหางานนะคะเปิดรับสมัครคนหางานเพื่อไปทำงานกับนายจ้างบริษัท Crown Emirates Company Limited บริษัท ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งประกอบกิจการผลิตกระป๋องและบรรจุภัณฑ์อลูมิเนียมจำนวนสี่ตำแหน่ง ได้แก่ตำแหน่งช่างไฟฟ้านะคะช่างกลพนักงานควบคุมเครื่องจักรช่างเครื่องและพนักงานฝ่ายผลิตรวมจำนวนสิบห้าอัตราค่ะมีค่าล่วงเวลาตามกฎหมาย ยู เอ อี นะคะนายจ้างก็จะจัดหาที่พักอาหารวันละสามมื้อพร้อมค่าพร้อมจ่ายค่าโดยสารเครื่องบินจากกรุงเทพไปดูไบและตั๋วขากลับเมื่อทำงานครบตามสัญญาจ้างด้วยค่ะสำหรับคุณสมบัติและตำแหน่งงานนะคะที่บริษัท Crown Emirates Company Limited เนี่ยก็แจ้งความต้องการเป็นเพศชายอายุ ยี่สิ ถึงสามสิบห้า ปีค่ะจำนวน สี่ ตำแหน่งรวม สิบห้า อัตรา ระยะเวลาจ้างงาน สาม ปีนะคะ หากมีประสบการณ์ก็จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษด้วย โดยได้รับอัตราค่าจ้างดังนี้ค่ะ ตำแหน่งช่างไฟฟ้านะคะจำนวน สี่ อัตรา ค่าจ้างเดือนละ สามพัน ดิแรม หรือว่าประมาณ สองหมื่นเก้าพันยี่สิบ บาทค่ะ จบการศึกษาระดับ ปวส นะคะ หรือว่าเทียบเท่าขึ้นไป สาขาช่างไฟฟ้านะคะ ช่างไฟฟ้ากำลัง ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างเมคคาทรอนิกส์นะคะ แล้วก็อีกตำแหน่งก็เป็นตำแหน่งช่างกลนะคะ จำนวน หก อัตรา ค่าจ้างเดือนละ สองพันห้าร้อย ดีแรม หรือประมาณ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม บาท จบการศึกษา ปวช ขึ้นไป สาขาช่างกลโรงงาน สาขาช่างยนต์ ช่างซ่อมบำรุง ต่อมาเป็นตำแหน่งพนักงานควบคุมเครื่องจักรหรือว่าช่างเครื่องนะคะ จำนวน สอง อัตรา ค่าจ้างเดือนละ สองพันห้าร้อย ดีแรม หรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม บาทนะคะ จบการศึกษาระดับ ปวช ขึ้นไป สาขาช่างกลโรงงาน ช่างสาขาช่างยนต์ แล้วก็ช่างซ่อมบำรุงนะคะ อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่งพนักงานฝ่ายผลิตค่ะ จำนวน สาม อัตรา ค่าจ้างเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อย ดีแรม หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ จบการศึกษาระดับมัธยมปลายค่ะ มหก ขึ้นไป หรือเทียบเท่า ผู้สนใจก็สามารถจะยื่นใบสมัครได้ทาง อีเมลนะคะที่ U A E A U A E apply dot D O E ขออภัยค่ะ U A E apply dot D O E at gmail dot com U A E apply dot D O E at gmail dot com นะคะ ได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ นะคะ สายด่วนกระทรวงแรงงาน โทร หนึ่งห้าศูนย์หก กดสอง กรมการจัดหางานนะคะ หรือว่าจะโทรไปได้ที่สายด่วนกรมการจัดหางาน หนึ่งหกเก้าสี่ ก็ได้ค่ะ
ครับผมสามารถที่จะไปหาสำนักงานจัดหางานจังหวัดบึงกาฬก็ได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้
ใช่ค่ะได้เลย
ถือว่าดีมากๆเลยเขามี มี
อืม
อาหารอ่ามีอาหารสามมื้อให้มี โอ ที ให้มี อ่าที่พักอ่ามีที่พักอ่าแล้วก็ค่าเดินทางนะครับขาไปขากลับเมื่อครบสัญญานะครับก็คงจะมีการคัดเลือกนั่นแหละนะครับ
ค่าเดินทางด้วยเนาะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คงจะไม่ได้ไปสมัครแล้วได้ทุกคนนะครับก็คงมีการคัดเลือกอยู่ยังไงก็ไปได้นะฮะที่สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์หรือว่า
อืม ค่ะ
ยู เอ อี นะครับไปทำงานที่ดูไบนะครับ ยังไงช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ากลับมาดูข่าวสารภายในจังหวัดบึงกาฬกับข่าวสารบ้านเราครับ
ยิ่งใหญ่สุดอลังการมโหฬารสุดยอด สิบห้าถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในไปเที่ยวงานแข่งขันเรือยาวไทยลาวฮึดจำบึดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชิงถ้วยพระราชทานพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาณที่บริเวณถนนริมฝั่งแม่น้ำโขงหน้าวัดบุรีมาประดิษฐ์อำเภอบุงคลาจังหวัดบึงกาฬ ท่านจะได้เบิ่งกับการแข่งขันเรือขนาด สามสิบฝีพายชิงถ้วยพระราชทานสถานแม่น้ำโขงชมการแข่งขันเรือขนาด สิบสอง ฝีพายชมการแข่งขันเรือแม่บ้านชมการแข่งขันเรือท้องถิ่นขนาด สิบ ฝีพายชิงเจ้าสายน้ำที่สุดมันแล้วชมชมการออกร้านสินค้าหัตถกรรมพื้นบ้านโอท็อปของหมู่บ้านต่างๆวันที่ สิบหก กันยายนท่านจะได้พบกับท็อปมอซอ ท็อปมอซอเจ้าของผลงานเพลงรีเทิร์นและอยากได้น้อง
อ้ายก็บ่ฮู้ว่าอ้ายสิอยู่ได้ฮอด
และอีกหลายผลงานเพลงที่ดังท็อปฮิตติดใจแฟนๆดูแล้วสุดคุ้มกับค่าปี้ที่ท่านเสียไป วันที่ สิบเจ็ด กันยายนท่านจะได้ชมคำผุนรวมมิตรมิตรมิตร
อาจารย์นักดนตรีลงสู่ น้องกำลัง
เปิดการแสดงให้มิตรหมอแคนเป็นแฟนหมอลำได้ชมกันฟรี สิบแปด กันยายนท่านจะได้ชมเบียร์พร้อมพงษ์ เบียร์พร้อมพงษ์เจ้าของผลงานเพลงฝ้ายผูกแขนเปื้อนเหงื่อ
ไฟผูกแขนเส้นขาว
พร้อมกับนักร้องนักแสดงดังๆอีกครับคั่งเปิดการแสดงให้ท่านได้ชมจนคุ้มค่ากับน้ำเงินที่ท่านซื้อบัตรเข้าไปชม งานเริ่ม สิบห้า ถึง สิบแปด กันยายนไปเที่ยวกันให้ได้นะจ๊ะณที่บริเวณถนนริมฝั่งแม่น้ำโขงหน้าวัดบุรีมาประดิษฐ์อำเภอบุงคลา รับประกันความสนุกสุดประทับใจงานนี้โดยองค์การบริหารส่วนตำบลบุงคลายุคใหม่หัวใจประชาชนคนบุงคลา
ข่าวสารน่ารู้ โดย กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
The คิว เอส อาร์ of Asia เปิด เค เอฟ ซี Green Store จับมือกฟผ.เปิดหน้าร้านตั้งสถานีชาร์จ Elex by อี แก ที ให้ผู้บริการใช้ อี วี The คิว เอส อาร์ of Asia ภายใต้กลุ่มธุรกิจอาหารไทยเบฟ ชูแนวคิดรักโลก เปิด เค เอฟ ซี Green Store จับมือกฟผ.ต่อยอดความยั่งยืน สนับสนุนทุกก้าวสีเขียว เปิดสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า Elex by อี แก ที ให้บริการเป็นแห่งแรกของร้าน เค เอฟ ซี ในประเทศไทย ณ เค เอฟ ซี Green Store สาขา ดีโปบายวรรณชัย อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา ต่อยอดการรักโลกแบบยั่งยืน นางสาวจิราพรสิริคำ รองผู้ว่าการธุรกิจเกี่ยวเนื่องการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.กล่าวว่า กว่า สาม ปีที่ผ่านมาการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ขับเคลื่อนและพัฒนาธุรกิจ อี วี Business Solutions มาอย่างต่อเนื่อง โดยร่วมกับทุกภาคส่วนสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานสำหรับสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า เพื่อเติมเต็ม อี วี Ecosystem ของประเทศไทย ด้วยการนำทักษะความเชี่ยวชาญด้านพลังงานไฟฟ้าของกฟผ.มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินการดังกล่าว เพื่อเสริมความปลอดภัยพร้อมสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้ อี วี มากยิ่งขึ้น ตั้งเป้าหมายที่จะพัฒนาและขยายการให้บริการสถานีชาร์จ Elex by อี แก ที ให้ครอบคลุมทุกเส้นทางการเดินทางทั่วประเทศ รวมถึงพัฒนาแอปพลิเคชัน Elexa และระบบบริการจัดการ Back อี เอ็น อี วี เพื่ออำนวยความสะดวกอย่างสูงสุดให้กับผู้ใช้ อี วี อย่างครบวงจร ปัจจุบันการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เปิดให้บริการสถานีชาร์จ Elex by อี แก ที และสถานีพันธมิตรในเครือข่าย Elexa แล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ สถานี และตั้งเป้าขยายให้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ สถานีภายในปีนี้ สำหรับสถานีชาร์จ Elex by อี แก ที แห่งนี้ประกอบด้วยเครื่องอัดประจุไฟฟ้า แบบเร็ว ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ หนึ่งเครื่อง สอง หัวจ่าย รองรับการชาร์จได้พร้อมกัน สอง คัน นอกจากนี้ยังมีสถานีชาร์จที่ร้าน เค เอฟ ซี อีก สอง แห่ง ได้แก่ที่สาขาราชพฤกษ์และสาขานวมินทร์ เจ็ดสิบ กรุงเทพมหานคร โดยทุกสาขาเปิดให้บริการประชาชน และลูกค้า เค เอฟ ซี แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โดยสามารถค้นหาสถานีดูสถานะการชาร์จ สั่งจ่ายชาร์จ และชำระค่าบริการได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน Elexa นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้า Elexa ได้อิ่มอร่อยกับเมนูไก่ทอด เค เอฟ ซี ในราคาพิเศษ ตั้งแต่บัดนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ข่าวสารน่ารู้ โดย กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
ช่วงข่าวสารบ้านเรา ครับผมเข้าสู่ช่วงข่าวสารบ้านเรานะครับ มาติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ทักทายทั้งบ้านนะครับ ทั้งน้องต้นน้ำปรมินทร์นิรโสนะครับ แล้วก็พี่สมบูรณ์ศรีคอนซ้ายที่ส่งสติกเกอร์เข้ามานะครับ
ค่ะ ทักทายกันด้วยนะคะ ทางทาง Facebook ด้วยเนาะ แล้วก็มาดูนะคะ
ครับผม
ข่าวสารภายในจังหวัดบึงกาฬ เรียกได้ว่าเป็นอีกงานใหญ่งานหนึ่งเลยนะคะ
อืม
ที่จะจัดขึ้นเนาะในเดือนหน้านี้นะคะปีนี้เนี่ยยิ่งใหญ่อลังการจัดเต็ม
ครับผม
สาม วันเลยค่ะ กับงาน สิบสอง ปีเปิดประตูสู่นครนาคาออกพรรษาบึงกาฬนะคะ ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ณ ถนนข้าวเม่าริมโขง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีกิจกรรมเอกลักษณ์ประจำจังหวัดบึงกาฬมากมายเลยนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในงานนี้ จะมีพิธีเปิดงานพร้อมกับรำบวงสรวงพญานาค จะมีการประกวดธิดานาคาบึงกาฬค่ะ แล้วก็มีการประกวดขบวนแห่แต่ละอำเภอด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็มีการแข่งขันเต้นบาสโลปด้วย แล้วก็มีโชว์จากน้องๆ To be Number One จังหวัดบึงกาฬด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในแต่ละวันนะ ก็ยังพบกับศิลปินชื่อดังมากมายเลยนะคะ
อืม
เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ก็พบกับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังค่ะ คุณไผ่พงศธร
ครับผม
นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมค่ะ พบกับคุณก้องห้วยไร่และคุณเบิ้ลปทุมราชค่ะ ปิดท้ายที่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะคะ มาหลายวงเลยนะคะ ก็คือวง Instinct ก่อนเลยนะคะ แล้วก็มีคุณบอยสิริชัย และคุณแอนอรดีนะคะ คู่ขวัญ แล้วก็มีหมอลำวัยรุ่นใจเกินร้อยด้วย โอ้โห จัดเต็มทั้ง สาม วันเลยนะคะ ความบันเทิง มากันได้ค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้กับงาน สิบสอง ปีเปิดประตูสู่นครนาคา ออกพรรษาบึงกาฬค่ะ
ครับผมก็มาดูกันได้นะครับ แล้วก็วันนี้ท่านนายกอบจ.บึงกาฬนะครับ นายกแว่นฟ้าจะมาออกรายการนะครับ
ใช่
ในรายการสารรักชุมชนนะครับ
ค่ะ
ในชั่วโมงหน้า เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดจากท่านนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ
กับการจัดงานออกพรรษาในปีนี้นะครับ ต่อมาครับ อีกงานหนึ่งสำหรับแข่งขันเรือยาวประเพณีที่อำเภอบุ่งคล้าก็จัดการนะครับ ทุกปีเหมือนกันนะครับ จัดการฮะในสัปดาห์นี้นะครับ ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้คือ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่กำลังจะมาถึงนี้เองกับงานแข่งขันเรือยาวที่อำเภอบุ่งคล้านะครับ แข่งกันสองประเทศด้วยกันสองฝั่ง ก็คือฝั่งทางบุ่งคล้าและก็เมืองปากกระดิ่งนะครับ ก็ไปติดต่อไปประสานงานกันไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเราก็จะส่งเรือเข้ามาแข่งขันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ไปชมการแข่งขันได้และที่สำคัญ ภายในงานเนี่ยก็มี การแสดงสินค้าโอท็อปต่างๆนะครับวันที่ สิบหก กันยานะครับมีคุณเบียร์พร้อมพงษ์นะครับอันนี้ก็เป็นการซื้อบัตรนะครับ วันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ชมฟรีคือคณะหมอลำคำผุนร่วมมิตรนะครับเป็นมินิคอนเสิร์ตใครที่เป็นแฟนคลับของคำผุนร่วมมิตรก็ไปกันได้นะครับสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับการแข่งขันเรือยาวที่อำเภอบุ่งคล้าชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดานะครับที่บริเวณถนนริมฝั่งแม่น้ำโขงด้านหน้าวัดปุริมาประดิษฐ์อำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬจัดโดยทางอบต.บุ่งคล้านะครับก็ สามารถที่จะไปเยี่ยมชมสินค้าโอท็อปแล้วก็เชียร์เรือกันได้สนุกสนานแน่นอนครับ
ค่ะ ต่อกันด้วยอีกที่หนึ่งกันบ้างนะคะ เป็นอำเภอโซ่พิสัยนะคะ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลคำแก้วนะคะ ก็ขอเชิญร่วมชมร่วมเชียร์โครงการจัดงานประเพณีแข่งเรือครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ในวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ณ หนองบ่อออง บ้านดอนเสียด ตำบลคำแก้ว อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬจะมีการแข่งขันเรือยาวนะคะ เรือยาว สิบสอง ฝีพาย ภายในตำบล และประเภททั่วไปค่ะ มีเรือหัวใบท้ายบอร์ด ประเภทชายและประเภทหญิงภายในตำบลด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็น เป็นยังไงนะคะ แบบเรือ หัว
ก็อาจจะ
หัวใบท้ายบอร์ดอ๋อ
ปิดตา
อ๋อ
ปิดตา
เนาะ เป็นกิมมิกนะ
หัว หัวก็อาจจะปิดปากก็พูดไม่ได้
อ๋อ อ๋อคอยบอก
ท้ายบอร์ดก็คือปิดตา
คอยบอกกันไม่ได้มองไม่เห็นอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้โห ต้องใช้ ใช้ศักยภาพมากเลยนะคะใช้แบบว่า
ครับผม
เออ ประสาทสัมผัสเนาะ ก็ใครสนใจนะคะ แจ้งความประสงค์จับจองสถานที่จำหน่ายสินค้าได้ค่ะ ที่เจ้าหน้าที่งานจัดเก็บรายได้ อาคารอเนกประสงค์หนองบ่อออง บ้านดอนเสียดนะคะ หรือว่ากองคลังอบต.คำแก้วก็ได้ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง สี่ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า สอง ศูนย์ สี่ สอง สี่ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า สอง ค่ะ สถานที่จำหน่ายสินค้านะคะ ก็มีล็อกละ หนึ่งร้อย บาทต่อวันนะคะ ค่าไฟฟ้า ห้าสิบ บาทต่อวัน มีสินค้า โอท็อป ฟรีด้วยนะคะ ก็ สิน- สินค้า โอท็อป นี้ไปจำหน่ายได้ฟรีเนาะ
ครับผม
ค่ะก็ไป ร่วมงานกันได้นะคะ วันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด กันยายนนี้ที่ตำบลคำแก้ว อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬค่ะ
ครับผมไปโซ่พิสัยแล้วก็ไปบุงคล้าต่อด้วยนะครับมีมีสองที่ด้วยกันนะครั่บสิบหก
ค่ะ ใช ค่ะ
สิบเจ็ด ไปดูเรือหัวใบท้ายบอร์ดนะครับ <laughs> จะเป็นยังไง
ค่ะ
ต่อมานะครับที่ศรีวิไลเขาก็มีการจัดการเหมือนกัน ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับวันเสาร์วันอาทิตย์ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ที่เทศบาลตำบลศรีวิไลนะครับจัดกันที่แหล่งเก็บน้ำหนองจัน นะครับแหล่งเก็บน้ำหนองจันสามารถที่จะไป ร่วมชมร่วมเชียร์ได้แล้วก็เขายังเปิดรับสมัครอยู่นะครับสำหรับเรือยาวที่จะเข้าแข่งขันนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับปิดรับสมัคร สิบห้า กันยายนนี้นะครับยังคงสามารถสมัครได้อยู่สำหรับเรือยาวที่จะเข้าแข่งขันในประเภท สามสิบ ฝีพายแล้วก็ สิบสอง ฝีพายนะครับ แล้วก็จะมี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อีกที่หนึ่งก็คือหนองเลิง นะครับทางที่หนองเลิงพรเจริญก็จะมีการแข่งขันเรือยาวเหมือนกันนะครับก็ไปชมกันได้นะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เหมือนกันเลยแล้วก็สนามสุดท้ายเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นปากคาดก็คือ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ตุลาคม นะครับก็คือเดือนหน้าถูกต้องพอแข่งขันเสร็จก็ไปงานออกพรรษาต่อนะครับ
อืมเป็นเดือนหน้า ใช่ค่ะโอ้โฮ
ก็สนุกสนานแน่นอน
กิจกรรมจัดเต็มตลอดทุกสัปดาห์เลยนะคะ
ถูกต้องครับอันนี้ก็เป็นข่าวสารนะครับที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับในช่วงของข่าวสารบ้านเรานะครับเดี๋ยวไงช่วงนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังไปแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในในรายการที่จะถึงนี้สาระชุมชนเนาะเดี๋ยวมาพูดคุยกับนายกกันนะครับเกี่ยวกับ
ค่ะ
การจัดงานออกพรรษารวมถึงการไปลงพื้นที่ต่างๆแก้ไขปัญหาประชาชนนะครับทางบ้านอยากจะฝากคำถามอะไรก็โทรมาเดี๋ยวมีทีมงานรับสายคอยส่งคำถามให้ท่านนายกได้นะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ